สวัสดีครับนักเรียนที่รักครับสำหรับคลิปนี้เป็นการนำเสนอเพื่อให้นักเรียนนั้น ได้ทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์เล่ม1หน้าที่51นะครับ ที่เขียนว่าหนูตอบได้ ซึ่งมีอยู่2ข้อนะครับโดยนักเรียนลอกโจทย์จากหนังสือ แล้วเขียนตอบลงในสมุดนะครับ น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่ามหาศาล ควรแก่การอนุรักษ์อีกทั้งเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการดำรงชีวิตของพืช โดยพืชดูดน้ำเข้าทางรากแล้วส่งไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะครับ ในบทเรียนนี้เราจะเรียนรู้อยู่บนข้อคำถามที่ว่า น้ำมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของพืชหรือไม่ และครูก็มีชุดการทดลองมาฝากนะครับ อุปกรณ์ก็มีถั่วเขียวมีน้ำแก้วพลาสติก และก็ดินปลูกนะครับสำหรับวิธีการก็คือนำถั่วเขียวนะครับมาแช่น้ำไว้สัก 5-6 ชั่วโมง เพื่อให้เปลือกถั่วเขียวแตกออกและน้ำเข้าไปได้ง่ายนะครับ ทำให้แตกหน่อได้เร็วขึ้น แล้วนำมาบ่มไว้สัก1คืนนะครับก็จะเห็นว่ามีรากงอกออกมา แล้วนำไปเพาะไว้ในขวดพลาสติก2ใบนะครับเพื่อเปรียบเทียบในการทดลองนะครับเมื่อโตพอประมาณนะครับ ก็นำป้ายมาติดไว้ข้างขวดพลาสติกว่าใบหนึ่งให้ได้รับน้ำ และอีกใบหนึ่งไม่ให้ได้รับน้ำแล้วนำทั้งสองไปวางได้รับแสงแดดนะครับ โดยรดน้ำให้อย่างสม่ำเสมอสำหรับใบที่ให้ได้รับน้ำนะครับและจะไม่รดน้ำเลยในใบที่ ไม่ให้ได้รับน้ำนะครับทิ้งไว้สัก 2-3 วันแล้วมาสังเกตผลซึ่งการทดลองนี้ เรามีสมมติฐานว่าน้ำมีผลต่อการดำรงชีวิตของพืชนะครับเวลาผ่านไปเรามาดูผลกันนะครับ ถั่วเขียวที่ได้รับน้ำก็จะเจริญเติบโตดีลำต้นสูงอวบน้ำแตกยอดใบหลายใบนะครับใบมีสีเขียวใบแผ่กว้างนะครับส่วนที่ ไม่ได้รับน้ำพบว่าเหี่ยวเฉา ลำต้นพับงอไม่แตกยอดใบนะครับใบก็ลู่ลงซึ่งก็ต่างกันจริงๆนะครับเราก็เลยสรุปได้ว่า น้ำมีผลต่อการดำรงชีวิตของพืชนะครับ จากการทดลองเราพบหลักการทางวิทยาศาสตร์ว่าน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตของพืชนะครับ โดยที่พืชใช้น้ำในกระบวนการสร้างอาหาร พืชใช้น้ำไม่ให้พืชเหี่ยวเฉานะครับ นอกจากนี้พืชใช้น้ำในการละลายธาตุอาหารนะครับ ให้เป็นของเหลว ซึ่งทำให้รากนั้นสามารถที่จะดูดเข้าไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ การนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เราสามารถนำมาใช้ได้หลายประการนะครับ เช่น ประการแรกเราไม่ควรรดน้ำให้พืชในช่วงเวลากลางวันนะครับ ที่มีแสงแดดจัด เพราะความร้อนจากแสงแดดทำให้ดินร้อนส่งผลให้น้ำที่รดไปกลายเป็นน้ำร้อนด้วยนะครับ เท่ากับว่าพืชนั้นได้ดูดน้ำร้อนเข้าไป อาจจะทำให้พืชตายได้นะครับ ประการที่2เราควรรดน้ำให้พืชวันละ2ครั้งนะครับ ก็คือช่วงเช้า ควรรดน้ำในเวลาที่มีแสงแดดอ่อนๆนะครับ เวลาประมาณสัก6 โมงถึง8 โมงเช้านะครับ แล้วรดน้ำในช่วงเย็นนะครับ ก่อนพระอาทิตย์ตกประมาณเวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ ประการที่3หากพืชได้รับน้ำในปริมาณที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้เกิดโรคได้นะครับ ได้แก่ โรคเหี่ยวนะครับ เพื่อจะแสดงอาการเหี่ยวเฉา โดยใบของพืชนั้นเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ และก็มีลักษณะใบลู่ลงนะครับ อาจเกิดจากพืชได้รับแสงมากเกินไปนะครับ หรือได้รับน้ำน้อยเกินไปนะครับ โรคต่อมาก็คือโรครากเน่านะครับ เมื่อพืชได้รับน้ำ ในปริมาณที่มากเกินไป รากของพืชก็จะเน่า ซึ่งต้นพืชที่รากเน่านั้น รากจะมีลักษณะเป็นสีดำนะครับ ไม่แข็งแรง ใบจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและเหี่ยวเฉา และจะตายไปในที่สุดนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ คงทำให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียนนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ และหลังจากนี้ก็ให้นักเรียนนั้นได้ตอบคำถามจากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์เล่ม1นะครับ หน้า 51 ที่เขียนว่าหนูตอบได้นะครับ ซึ่งมีอยู่2ข้อ โดยให้นักเรียนนั้นลอกโจทย์จากหนังสือนะครับ และก็เขียนตอบลงในสมุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ